สวัสดีครับพบกับรายการยังแจ๋วรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวของผู้สูงวัยที่หัวใจยังแจ๋วผู้ไม่เคยแคร์กับคำว่าแก่ไม่ยอมแพ้ให้กับสังขาร ไม่สนใจตัวเลขของอายุเพราะทุกวันนี้ยังมีคุณค่า หลายต่อหลายคนมองว่าการพนันเล็กๆน้อยๆในสังคมเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมล่ะครับอาจจะเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจที่ต้องดิ้นรนทำมาหากินเงินเดือนชักหน้าไม่ถึงหลังเลยหวังโชคดีดวงส่งให้มีลาภลอยจากการพนันบางคนก็เครียดเลยหาทางออกด้วยการพนันเลยไม่แปลกที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่จะคิดกันแบบนี้แต่ไม่ใช่ความคิดของคุณย่าโกศลศรีอาจแม่บ้านวัย 66 ปีแน่นอนเพราะว่าท่านอุทิศตนเองเป็นแกนนำเครือข่ายรณรงค์หยุดพนันในเด็กเยาวชนตลอดจนผู้สูงอายุให้ห่างไกลจากการพนันพร้อมทั้งเป็นนักจิตอาสาที่มีตารางไปทำงานการกุศลต่างๆแน่นยาวตลอดทั้งปี และนี่แหละครับคือที่มาของความแจ๋วในวันนี้
อาชีพตอนนี้คือส่วนมากจะบำเพ็ญประโยชน์จิตอาสา มีเป็นประธานพิทักษ์จักรีวงศ์เขตลาดพร้าวรณรงค์เกี่ยวกับการพนันบอลให้ความรู้เกี่ยวกับ โรคเอดส์และโรคเพศสัมพันธ์ในชุมชนและสถานศึกษา แล้วก็เป็นจิตอาสาอยู่ที่ศาลอาญาฝ่ายคุมประพฤติ อันนี้จะช่วยดูแลคนที่เมาแล้วขับ อาชีพของป้านะเยอะ บางเดือนป้ามีเวลาอยู่บ้าน6 วันคือใครนัดอะไรจะต้องจดโน้ต ใครอยากรู้ว่าไปไหนก็ไปอ่านเอาเอง ดูบนบอร์ดที่เขียนไว้
กิจกรรมคุณย่าเยอะจริงๆใช่ไหมล่ะครับแค่ฟังงานที่ต้องทำภาระที่ต้องรับผิดชอบแล้วน่าทึ่งจริงๆครับคุณย่าอายุไม่ใช่อุปสรรคจริงๆแถมคุณย่ายังบอกว่าวันหนึ่งทำงานได้เยอะแยะโดยไม่ต้องใช้ยาดมเลยนะจ๊ะจะบอกให้
โอ้แต่ก่อนก็เป็นแม่บ้านทำงานบ้านตื่นตี 5ทำอาหารให้ลูก แล้วก็มีหน้าที่รับส่งลูกไปโรงเรียน ช่วงลูกเรียนจบก็มีหลานให้ ก็เลี้ยงหลานต่อ พอหลานโตเข้าโรงเรียน ก็ภาระส่งหลานอีกทุกอย่างเลยทำเองหมด เป็นคนที่ว่าชอบทำงานมันเหมือนได้ออกกำลังกาย เหตุการณ์ที่เราได้เข้ามาร่วมรณรงค์กับเครือข่ายครอบครัวรณรงค์หยุดพนันตอนนั้นเป็นผู้ปกครองหลานแล้วก็ถูกเลือกในห้องเขาเลือกเป็นประธานเขาเรียกประธานเครือข่ายผู้ปกครองเราก็จะมีหน้าที่ ติดต่อประสานงานอะไรทุกอย่างกับทางอาจารย์ที่ปรึกษาทางโรงเรียนและทางมูลนิธิก็จะมีกิจกรรมที่รณรงค์ให้นักเรียนรู้พิษภัยของการพนันพอมีกิจกรรมที่อื่นเราก็ไปร่วมด้วยจุดตรงนี้แหละที่เริ่มให้เราได้ไปร่วมกิจกรรมอย่างอื่นเพิ่มมา การพนันที่รณรงค์นะคะมีตั้งแต่พนันบอลคิดว่าจะมีหวยออนไลน์เนี่ยเราก็รณรงค์ทุกอย่างที่เราไปพูดนี่เราไม่ได้พูดแต่สอนเด็กเราพูดให้ผู้ปกครองฟังด้วยก็ให้สอดส่องดูลูกหลานด้วยเพราะว่าภัยตรงนี้มันเข้ามาถึงในบ้านเราแล้ว แล้วป้าก็คิดว่าไอ้การพนันเนี่ยถ้าไฟไหม้10 ครั้งก็ยังเหลือที่ดินโจรปล้นยังเหลือบ้านแต่ถ้าเสียการพนันเนี่ยมันหมดเลยนะที่ดินบ้านทรัพย์สมบัติทั้งหมดมันจะไม่เหลือเลย8 ปีแล้วที่ทำงานหยุดการพนันรณรงค์หยุดพนันเนี่ยค่ะคุณย่าคิดว่ามันก็ได้ผลนะจากกลุ่มเพื่อนคุณย่านี่นะเพื่อนผู้สูงวัยจากแกเล่นงวดหนึ่ง 5-6 พันเราก็เตือนสติโน้มน้าวจิตใจให้สำนึกให้คิดน่ะมันจริงไหมเราก็เอาพยายามเอาอ้างอิงตัวอย่างอ่ะอย่างน้อยก็เล่นน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย มีกิจกรรมที่โรงเรียนสตรีวิทยา งาน ร่วม กลุ่มเป้าหมายที่ทำนี่ตอนนี้นะคะเน้นไปทางเยาวชนเพราะเป็นห่วงเราก็ป้องกันที่ว่าไม่อยากให้มันมีจำนวนเพิ่มขึ้นและตอนนี้ก็มีโครงการที่ว่าโรงเรียนนำร่องที่จะให้การรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องพนันเพราะอีกหน่อยมันจะมีบอลโลกทางเครือข่ายก็เตรียมงานให้แต่ละโรงเรียนคิดเป็นโครงการนี่คุณย่าก็ไปร่วมอยู่
เด็กๆและเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีใจรักอยากจะเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมให้ห่างไกลการพนันควรจะเรียนรู้เป็นอย่างยิ่งครับ
ก็รู้จักคุณย่าโกศลมา 6 ปี ก็คุณย่ากับทีมงานนะคะ ก็มารณรงค์เรื่องการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายในช่วงที่มีการแข่งขันบอลโลก คุณย่าทำทุกอย่างอะค่ะ เช่นมาพูดโน้มน้าวมาพูดชักจูงนักเรียนนะคะ บางทีก็มาแจกแผ่นพับ แต่ละครั้งที่คุณย่ามารณรงค์เสียงตอบรับจากเด็กๆนะคะ ก็ตอบรับดีมากค่ะ เด็กๆก็ให้ความร่วมมือดี ก็ทำให้เป็นการเสริมแรงทำให้การต่อต้านเรื่องการพนันเนี่ย ทำให้มันมีพลังมากขึ้น
เคยเห็นคุณย่าโกศลนะคะช่วยรณรงค์มาพูดเรื่องการพนันค่ะ หนูคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้รับทราบข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเหล่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่เอาเงินไปเสียในเรื่องเปล่าประโยชน์ค่ะ
คุณย่าเขาไม่อยากให้คนไปติดเกมไปติดการพนันก็ดีนะครับถ้ามีคนอย่างคุณย่าเยอะๆก็เยาวชนคนอื่นเขาจะได้แบบมีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ตกต่ำแย่ลง
ช่วงนี้ย่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ย่าจะไป
โอ้ ช่วงนี้มันมีอีกสี่ไอเดือนมิถุนาเนี่ยมันจะมีบอลโลก
บอลโลกใช่ไหม
แล้วก็ เครือข่ายครอบครัวรณรงค์หยุดพนันนะเขาจะให้ไปรณรงค์ตามสถานศึกษา
นอกจากคุณย่าจะเป็นนักจิตอาสาที่พร้อมจะถ่ายทอดสู่ผู้คนที่สนใจมีจิตอาสาแล้ว คนใกล้ๆตัวอย่างลูกๆหลานๆของคุณย่าก็มิวายจะได้รับการถ่ายทอดการมีจิตใจเป็นจิตอาสาไปด้วย เรียกว่าจิตอาสานั้นถ่ายทอดทางพันธุกรรมกันเลยทีเดียวครับ
ผมมีส่วนช่วยคุณย่าในเรื่องของการเตรียมเอกสารครับเพราะว่าบางทีคุณย่าจะเขียนมาใส่กระดาษ A4 มาเราก็มีหน้าที่ช่วยในการพิมพ์งานครับผมสำหรับเรื่องการพนันที่คุณย่าเคยสอนมาตั้งแต่เด็กนะครับคุณย่าเขาจะทำให้ดูมากกว่าครับเพราะว่าหนึ่งอย่างแรกที่บ้านผมไม่เล่นการพนันเลยแม้แต่สลากกินแบ่งหรือเรียกง่ายๆว่าหวยนี่ก็คือ ที่บ้านจะไม่เคยเล่นเลยครับ
การพนันนะลูกจำมาเลยนะไม่มีใครรวยเพราะการพนันมีแต่จะหมดเนื้อหมดตัวหมดทุกสิ่งทุกอย่างแบบที่ย่าเคยสอนเนาะบ้านก็หมดที่ดินก็หมด
ข้อเสียของการพนันที่คุณย่าได้สอนผมไว้นะครับก็คือเรื่องของเงินครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับคือเป็น เหมือนนักเรียนนักศึกษาเนี่ยครับเล่นพนันฟุตบอลกันก็คือทีแรกก็ไปแทงกับเจ้ามือครับหลังๆเริ่มรับแทงเองบ้างแล้วก็เอาเงินไปหมุนพอคราวนี้มันเสียขึ้นมามันก็ต้องหนีครับเพราะว่ามันเป็นทั้งหนี้เป็นทั้งหนี้ของเจ้ามือเองแล้วก็เป็นทั้งหนี้ของเพื่อนด้วยมันต้องหนีครับเพราะว่าไม่งั้นเขาคงไม่เอาไว้แน่ๆคือหนักๆเข้าเนี่ยมันจะกลายไปถึงเป็นเรื่องของการเสียชีวิตด้วยครับชีวิตเราไม่จำเป็นต้องไปเจอกับเรื่องอะไรแบบนี้ ว่าเราสามารถทำงานสุจริตมันยั่งยืนกว่าการที่เราได้เงินมาแบบ วูบวาบอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยย่าจะให้อ้นช่วยล่ะ
อ๋อ
ย่ามีแผ่นพับเนี่ยแผ่นพวกนี้นะเอาไปเทียบติดเป็นสติกเกอร์จะเอาไปติดถ้ามันไม่มีการพนันและความรุนแรงมันจะไม่เกิด
เป็นสติกเกอร์ปะ ใช่ไหม ในด้านของจิตอาสานะครับที่คุณย่าสอนก็คือการอยู่ร่วมกันเนี่ยการแบ่งปันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างสำคัญครับไม่ใช่เราคิดแต่ว่า เราอยู่ของเราได้แล้วสังคมจะเป็นยังไงคนอื่นจะเป็นยังไงเราไม่สนใจถ้าเราทำในหน้าที่ที่ควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเรามีการแบ่งปันซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะทำให้สังคมเราดีขึ้น
ถ้าเผื่อมันมีเหตุการณ์อะไรหรือเราจะบอกใครเนี่ยเราต้องมีใจที่จะให้อภัยเป็นผู้ให้ช่วยเหลือ
ในการต่อยอดในสิ่งที่คุณย่าทำนะครับผมก็จะช่วยคุณย่าทำต่อไปครับและถ้ามีโอกาส ผมก็จะลงไปทำด้วยตัวเองครับผมมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณย่าทำ และผมจะคอยส่งเสริมและสนับสนุนในสิ่งที่คุณย่าได้ทำตลอดไป
สิ่งสำคัญที่จะเป็นจิตอาสา ต้องมีใจพร้อมที่จะทำเพราะว่าคำว่าจิตอาสาเนี่ยคือเป็นการทำงานที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นทุกวันนี้ที่ออกไปทำมันเหมือนยังเป็นการยังศึกษาเรียนรู้บางคนก็คิดว่าเขาแก่แล้วไม่ควรจะทำอะไรอย่างนี้แต่เราคิดว่ามันเป็นการได้ศึกษาเรียนรู้มันรู้สึกว่ามันเป็นกำไรนะที่ได้ออกไป กำไรกับชีวิตไอประสบการณ์ที่เราได้มาเงินไม่สามารถซื้อได้
กำลังใจที่ดีที่สุดในการทำงานจิตอาสาที่ดีนั้นย่อมมาจากครอบครัวที่เข้าใจครับเช่นเดียวกับคุณย่าโกศลที่มีคุณปู่คอยเคียงข้างทั้งให้ความรักที่ไม่เคยลดน้อยลงเติมความหวานให้ลูกหลานได้อิจฉาเล่นคุณปู่ยังเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนให้คุณย่าได้ลุยงานจิตอาสาได้เต็มที่อีกด้วยแหละครับ
ก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากมายก็ได้แต่เป็นกำลังใจให้เขาเขาชอบเขามีความสุข เราก็สนับสนุนเขาไปทำงานเขากลับมาเขาก็มาเล่าให้ฟังเขามีความสุขเราก็ดีใจ ไปมากๆอย่างนี้รู้สึกเหนื่อยหรือเปล่าไม่เบื่อบ้างเลย
อุ้ย ไม่เบื่อสนุกมันมีเพื่อนหลายวัยที่เขาทำงานอยู่
ก็เป็นห่วงคุณย่าก็เกี่ยวกับสุขภาพเพราะบางทีไป เดินมากๆอะไรพวกนี้ จะเป็นห่วงกับเรื่องนี้มากกว่า
อย่างน้อยก็ให้ความรู้อย่างน้อยเด็กพอจะเล่นจุกจะได้ฉุกคิดได้ว่าอ๋อวันนั้นมูลนิธิเครือข่ายครอบครัวมาบอกไว้ น้ำทิพย์ชโลมใจที่ไปร่วมกิจกรรมไปเป็นจิตอาสานะคือเพื่อนร่วมงานพอเราไปถึงนี่เรารู้สึกมีความสุขเขามองเราเหมือนเป็นญาติคุณย่าเขาก็เข้ามาสวัสดีบางคนก็รุ่น20 กว่าหรืออะไรโอ้คุณย่ามาเขาเข้ามากอดแล้วบางทีเราก็กอดเขาอะไรเงี้ยมันมีความสุข
แม้ว่างานจะหนักกิจกรรมจะหนักก็ถือว่าการที่ไปร่วมกิจกรรมเป็นการได้ออกกำลังกายส่วนต่างๆของร่างกายที่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวคุณย่ามีวิธีการดูแลในเรื่องอาหารส่วนมากอาหารเนี่ยจะไม่ค่อยผัดจะลวกและทำน้ำจิ้มทานผักเป็นยากินทานปลาเป็นนิดจะเน้นคุณค่าทางอาหารมากดูแลสุขภาพเพราะทุกวันนี้ยังอยู่กับโรค โรคยังไม่ได้อยู่กับเราเราต้องดูแลตัวเองสุขภาพเราต้องสร้างได้ อยากจะชักชวนเพื่อนผู้สูงอายุที่รุ่นราวคราวเดียวกันออกมาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์อะไรให้กับสังคมอย่างที่คุณย่าทำอยากจะคิดว่าอุ้ยฉันแก่แล้วฉันไม่ไปหรอกมันได้ความสุขได้หัวเราะครั้งหนึ่งเขาบอกอายุยืนไป30วิแต่วันหนึ่งเนี่ยถ้าพอเราออกไปทำพอผิดมั่งถูกบ้างก็ขำกันหัวเราะกันมันจะต่ออายุให้เราอายุยืนและมีความสุข การเป็นจิตอาสาของคุณย่านะเป็นการเสียสละเวลาเสียเวลากับความสุขส่วนตัวแต่เราก็เต็มใจทำเราได้ช่วยคนที่เขาติดพนันอยู่อะไรอยู่การให้เนี่ยมันเป็นให้นี่มีแต่ได้เราได้น้ำใจ ได้มิตรภาพ ได้ความสุขใจของเราเพราะการให้มีแต่ได้
นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างของผู้สูงอายุที่เป็นทั้งนักรณรงค์และนักจิตอาสาที่มีจิตใจเป็นผู้ให้เป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งที่ร่วมขับเคลื่อนสังคมให้รอดพ้นจากวิกฤตต่างๆสมควรอย่างยิ่งที่จะนำมาเป็นต้นแบบให้กับทุกๆคนได้เห็นและนำไปปฏิบัติตามกันครับ
อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะหายทุกข์เรามีความสุขกับการได้ให้สิ่งที่ดีๆที่สำคัญคือเป็นการทำความดีเพื่อในหลวงเห็นในหลวงทรงงานมานานก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาภาระเป็นการทำความดีถวายในหลวงอีกด้วยค่ะ อยากจะชักชวนเพื่อนผู้สูงอายุที่รุ่นราวคราวเดียวกันออกมาทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์อะไรให้กับสังคมอย่างที่คุณย่าทำมันจะได้ความสุขและได้ความรู้ที่เรายังไม่เคยรู้ยังแจ๋วค่ะสู้ๆค่ะ